เรียนอธิบดีกรมการจัดหางาน ท่านผู้บริหาร และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ผมนายอมฤตแสนเมืองครับนักวิชาการแรงงานชำนาญการศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้นะครับ ทางศูนย์บริหาร ข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมานำเสนอการศึกษาวิจัย ครับผมในหัวข้อเรื่องการส่งเสริมการมีงานทำให้ครัวเรือนยากจน กรณีศึกษาโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่น ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ จากรายงานของ World Bank นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่ง World Bank บอกว่าประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา ความยากจน จากปี สองห้าสามหนึ่ง จนถึงปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ สามารถลดคนจนจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าการ ลดลงของคนจนเนี่ย มีการลดลงแบบถดถอยนะครับ นั่นก็คือ เอ่อมีประชากรยากจนเนี่ยมีจำนวนที่เพิ่มขึ้น นะครับ ประเทศจีนนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาความยากจน โดยใช้นโยบายการแก้จนแบบตรงเป้า โดยเริ่มเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งมีขั้นตอน อยู่ สาม ขั้นตอนคือการระบุ กลุ่มเป้าหมาย การดำเนินการให้ความช่วยเหลือ แล้วก็การบริหารจัดการ นะครับ ส่วนในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้ประกาศเป็นเมืองขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ ซึ่งมีนโยบายสำคัญคือเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัด และมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาความยากจน ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัดนั้นนะครับ จังหวัดขอนแก่นก็ได้กำหนดเป้าหมายว่าจะเป็น เอ่อ เป็นศูนย์กลางในสามเรื่องนะครับ คือหนึ่ง เป็นเมือง แห่งรางนะครับ รถราง คือก็จะสร้างรถไฟรางเบาทั่ว จังหวัดนะครับ แล้วก็มีรถไฟรางหลัก นะครับ เชื่อมระหว่างจังหวัดต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เชื่อมโยงไปยังต่างประเทศ สอง นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์กลางทางการแพทย์ ซึ่งถ้าเราไปในโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆในจังหวัด จะเห็นว่าทะเบียนรถที่มาจอดนะครับ จะเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเป็นส่วนใหญ่ และสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นศูนย์กลางการประชุมและสัมมนา ซึ่งตอนนี้ก็สร้างศูนย์ประชุมระดับนานาชาติ ชื่อชื่อว่าศูนย์ไคล้นะครับ อยู่ที่ขอนแก่น ซึ่ง ในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมีความเจริญรุดหน้า ไปเป็นอย่างมากแล้ว แต่ว่าอีกด้านหนึ่งของจังหวัดนะครับ พบว่ายังมี คนยากจนครับ ยังมีครัวเรือนยากจนอยู่อีกจำนวนมาก ทางจังหวัดนะครับ จึงได้คิดหาวิธีที่จะแก้ปัญหาความยากจนตรงนี้ และด้วยความอนุเคราะห์นะครับ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยสถานกงสุลจีนประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้นำเอาข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของจังหวัดขอนแก่น นะครับ ไปศึกษาดูงานการแก้จนแบบตรงเป้าของประเทศจีน เมื่อกลับมานะครับ ทางจังหวัดจึงได้นำเอา เอ่อการแก้จนแบบตรงเป้าเนี่ย มาประยุกต์ใช้กับบริบทของจังหวัดขอนแก่น นะครับ มารวมกับประเพประเพณีการผูกเสี่ยว ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของภาคอีสานนะครับ จึงกลายมาเป็นโครงการ คู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่น ซึ่งเริ่มดำเนินการเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทีนี้มาที่วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ ก็เพื่อศึกษาสภาพทั่วไปและปัญหาอาชีพของผู้เข้าร่วมโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่น และลำดับที่สองนะครับ ก็เพื่อศึกษาแนวทางการส่งเสริมการมีงานทำให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ คู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่น ครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็จะสอดคล้องไปกับวัตถุประสงค์ เราก็จะมีเพิ่มมาอีกข้อก็คือเรื่อง การนำผลวิจัยนะครับ มาใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริมการมีงานทำให้กับครัวเรือนยากจนในพื้นที่อื่นๆได้ต่อไปในอนาคต ครับ ที่มาดูกรอบแนวคิด ในการวิจัยนะครับ กรอบแนวคิดในการวิจัยของเราก็คือเราจะศึกษาแนวคิดทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับความยากจนนะครับ การมีงานทำการว่างงาน แล้วก็ โครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่นนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราศึกษาคุณลักษณะของความต้องการของครัวเรือนยากจน สองกลุ่มนะครับ คือกลุ่มครัวเรือนที่ยากจนที่พัฒนาได้ และกลุ่มครัวเรือนที่ต้องสงเคราะห์ จากนั้นนะครับเราจะนำแผนภาพการสร้างคุณค่านะครับ Value Proposition Canvas นะครับ มาใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะ หาแนวทางในการส่งเสริมการมีงานทำให้กับผู้เข้าร่วมโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่น ครับ ที่มาถึงแนวคิดทฤษฎีซึ่งจริงๆใน paper ของเราเนี่ยเราก็ศึกษาไว้หลายทฤษฎีมากนะครับ แต่เราจะยกตัวอย่างมาแค่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องวัฏจักรความจน นะครับ เพราะเพราะตัวนี้นี่นี่ผู้ผู้บริหารในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าหรือท่านรองผู้ว่า เวลาท่านไปพูดที่ไหนท่านก็จะพูดเรื่อง จนเจ็บจ๋องนะครับ จนก็คือการขาดแคลนรายได้โอกาส เจ็บคือการเจ็บไข้ไม่สบายนะครับ จ๋องเนี่ยคือความไม่รู้ขาดการศึกษา ในการที่เราจะแก้ไขความยากจนเนี่ยเราจะต้องแก้ ทั้งสามตัวนี้ทั้งสามด้านนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เครื่องมือที่เราใช้ในการวิจัยนะครับเราก็จะใช้การวิจัยเชิงเอกสารก็คือศึกษาเอกสารต่างๆงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับครัวเรือนยากจนจำนวนสิบห้าคนแล้วก็เราจะจัดสนทนากลุ่มโฟกัสกลุ่มกับผู้ที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนสิบสามคนนะครับ ทีนี้จะมาดูที่การสัมภาษณ์เชิงลึก นะครับ เราไปสัมภาษณ์เชิงลึกสิบหกคนในสี่อำเภอนะครับคืออำเภอบ้านฝางอำเภอชุมแพอำเภอมัญจาคีรีและอำเภอเปือยน้อย ซึ่งรายละเอียดผมจะยังไม่นำเสนอในตอนนี้นะครับผมจะไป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 สรุปในตอนท้ายในครั้งเดียวเลย ก็คือเมื่อเราสัมภาษณ์เชิงลึกมานะครับเราก็จะมาทำ คุณลักษณะของกลุ่มเป้าหมายเป็น persona แต่ว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ในสุดท้ายในตอนท้ายเนี่ยผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ขอขออนุญาตเดี๋ยวผ่านไปก่อนนะครับ ก็เช่นเดียวกันในกลุ่มที่ต้องการการสงเคราะห์นะครับหลังจากที่เราสัมภาษณ์มาเสร็จนะครับเราก็จะมาทำเป็น persona เอาไว้นะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดก็จะกล่าวในทีหลังเช่นกัน ที่จะข้ามมาที่ถึงการจัดการสนทนากลุ่มนะครับ focus group ในส่วนนี้เราจะเชิญผู้เกี่ยวข้องจาก หลายหน่วยงานนะครับทั้งหมดสิบสามคนเช่นมีทั้งหน่วยงานในกระทรวงแรงงานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับพาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัด หอการค้าแล้วก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นต้นนะครับ ในวันที่เราจัดการสนทนากลุ่มนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดดรสมศักดิ์จังสกุลนะครับท่านได้มาเป็นเกียรติเป็นประธานพิธีเปิดให้เราแล้วก็ท่านก็ได้ให้บรรยายพิเศษนะครับเรื่องโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนเนี่ย ให้กับเราอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ค่อนข้างจะดีใจว่าว่า ในการที่เราศึกษาเรื่องนี้ ทางผู้บริหารในระดับจังหวัดก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายศรัทธาพจน์พลายุทธนะครับซึ่งซึ่งท่านกำกับดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงาน แล้วก็เป็นคนที่ดูแลโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนด้วยนะครับท่านก็ได้เรียกทีมงานวิจัยนะครับเข้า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 ไปพบท่านแล้วท่านก็ได้ ได้ได้ให้ความรู้และให้ข้อแนะนำประวัติความเป็นมานะครับปัจจุบันสถานการณ์เป็นยังไงหรืออนาคตโครงการนี้จะเป็นยังไงท่านก็ให้ความรู้กับเรานะครับก็ถือถือว่า ให้ได้ให้เกียรติกับกับคณะผู้วิจัยเป็นอย่างอย่างมากนะครับ ที่มาต่อกันที่การจัดสนทนากลุ่มนะครับในวันนั้นเราได้ดร บุษกรลีเจ้ยวระนะครับมาเป็นผู้ดำเนินรายการการสนทนาซึ่งเป็นท่านเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มาณที่นี้ด้วย ในการ นะครับในในการที่เราทำการโฟกัสกลุ่มนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลเสร็จมาแล้วนะครับ ผู้ เข้าร่วมสนทนา ก็ได้นำมามาสร้างแผนภาพ การสร้างคุณค่านะครับ Value Proposition Canvas อ่านยากมากเลย <laughs> นะครับ จากการสนทนานะครับเราก็จะหาเกณฑ์นะครับ หาเกณฑ์หา pain gain creator pain reliever นะครับ ซึ่งรายละเอียดในตัวรายงานเนี่ยเขาเราเราก็จะลงไว้แล้วนะครับ แต่ว่าคงจะไม่อธิบายในที่นี้ ก็คือตัวนี้ในในภาคในภาคธุรกิจนะครับ ในในภาคธุรกิจพวกเอกชนพวกธุรกิจเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ในการวิเคราะห์เพื่อที่จะหา Product แล้วก็ Service นะครับ ที่จะมาตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าของเขานะครับ ซึ่งเราเอาตัวนี้มาใช้เป็นกรอบในการที่จะวิเคราะห์ เพื่อที่จะหาแนวทางในการส่งเสริมการมีงานทำให้กับครัวเรือนยากจนนะครับ ซึ่งจากการทำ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 แผนภาพการสร้างคุณค่านะครับ เราก็ได้ แนวทางในการส่งเสริมการมีงานทำเนี่ยมาสี่สี่ด้านสี่อย่างนะครับ คือหนึ่ง การส่งเสริมการทำงานประจำนะครับสองการทำงานที่บ้านหรือรับงานมาทำที่บ้าน สาม รับจ้างอิสระ แล้วก็สี่การเป็นผู้ประกอบการหรือประกอบอาชีพด้านการเกษตรนะครับ ต่อไป เมื่อกี้เป็นกลุ่มที่พัฒนาได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการที่ต้องการการสงเคราะห์ ก็จะเหมือนกันนะครับ เราจะระดมความคิดเห็นหาเพนหาเกณฑ์อะไรต่างๆ จนสุดท้ายเราก็จะมา มาที่แผนภาพการสร้างคุณค่า นะครับ ก็จะออกมาเป็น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 โครงการที่ขึ้นทางกลุ่มผู้เข้าร่วมสนทนา กลุ่มนะครับ ก็หนึ่งโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุสองอบรมธรรมะเศรษฐกิจพอเพียง สามแก้กฎหมายลดหย่อนภาษีสี่โครงการข้าราชการสัญจร อันนี้นี่นี่เป็นข้อข้อเสนอของของทางกลุ่ม ที่เข้าร่วมสนทนานะครับ ทีนี้ ผมจะมาสรุปผลการวิจัยนะครับ จากทั้งสอง สองอย่างนะครับที่ที่ที่เราไปสัมภาษณ์เชิงลึกมาแล้วก็จัดการสนทนากลุ่มมา ก็จะสรุปตามวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ที่หนึ่งเนี่ย เพื่อศึกษาสภาพทั่วไปและปัญหาอาชีพของผู้เข้าร่วมโครงการ เราพบว่ากลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการที่พัฒนาได้นะครับ ก็จะมีลักษณะคือยากจนนะครับ มีหนี้สินมาก ไม่มีที่ดินทำกิน อายุมาก เจ็บป่วย มีปัญหาสุขภาพ นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่กลุ่มนี้นะครับ มีก็คือเขาต้องการรายได้ ต้องการประกอบอาชีพ ต้องการที่จะฝึกอบรมพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพของเขาเพื่อจะหารายได้นะครับ สอง กลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการที่ต้องการเอ้ยที่ต้องสงเคราะห์นะครับ ลักษณะทั่วๆไปก็จะคล้ายๆกับกลุ่มแรกครับ คือยากจนมีหนี้สินมากไม่มีที่ดินทำกินอะไรนี้มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในกลุ่มนี้ สิ่งที่แตกต่างคือกลุ่มนี้เขาไม่ต้องการทำงานนะครับ ไม่ต้องการหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องการทำงาน แต่ว่าก็ไม่สามารถทำงานได้ เนื่องจากเพราะอายุมากนะครับ เจ็บป่วยสุขภาพไม่ดี ครับ คนในกลุ่มนี้ครับก็ก็ต้องการเพียงแค่ปัจจัยสี่ในการที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะบางคนบางท่านนะครับ ก็อยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วนะครับ ก็บอกไม่ได้ต้องการอะไรหรอกต้องการขอให้แค่ มีความสุขนะครับ ทั้งทางกายทางใจตามอัตภาพแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเราก็จะมาสรุปผลใน วัตถุประสงค์ข้อที่สอง นะครับ จากที่เราศึกษามาทั้งหมดนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆของผู้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็จากการ ระดมความคิดของพี่เลี้ยงคู่เสี่ยวนะครับ ก็จะได้แนวทางในการส่งเสริมการมีงานทำซึ่งซึ่งได้กล่าวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมีสี่ด้าน ก็คือทำงานประจำ ทำงานที่บ้าน รับจ้างอิสระ แล้วก็ เป็นผู้ประกอบการหรือว่าทำงานด้านการเกษตรนะครับ ที่ผมจะมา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 อธิบายในแต่ละส่วน นะครับ ก็คือทำงานประจำ นะครับ ตัวนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าว่าเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับกรมกลางกรมการจัดหางานโดยตรง นะครับ วิธีการนะครับก็คือข้าราชการที่เป็นพี่เลี้ยงคู่เสี่ยวเนี่ยนะครับ ก็จะต้องไปถามความต้องการของ ครัวเรือนยากจนนะครับ ว่าต้องการทำงานตำแหน่งอะไรครับดูว่าเขาเนี่ย สภาพนะครับสุขภาพเป็นยังไงทำงานอะไรได้บ้าง จากนั้นก็ไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เช่นสำนักงานจัดหางานจังหวัด หอการค้าสภาอุตสาหกรรมเพื่อหาตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับเขานะครับ เพื่อให้มีการบรรจุงานต่อไป สอง การรับงานไปทำที่บ้านนะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการส่วนหนึ่งเนี่ย เขาต้องการที่จะทำงานนะครับ แต่ เขาไม่สามารถที่จะไป เดินทางไปทำงานที่อื่นได้ เพราะอะไร เพราะว่ามีความจำเป็นทางบ้าน เช่น ต้องดูแลลูกที่ยังเล็ก ดูแลคนพิการ นะครับ ถ้าแบบนี้เราก็ต้องส่งเสริมให้เขาทำงานที่บ้าน หรือหางานมาทำที่บ้าน ซึ่งทางกรมการจัดหางานจัดหางานเองนะครับ ก็มีกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยกู้เงินเพื่อไปซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆในการผลิต เพื่อสร้างอาชีพนะครับ ซึ่งผู้สนใจก็สามารถรวมกลุ่มกัน แล้วก็ไปขอจดทะเบียนจัดตั้งเป็นกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกแห่ง นะครับ ส่วนที่สามคือการรับจ้างอิสระหรือฟรีแลนซ์นะครับ คืออะไรก็คืออาชีพรับจ้างอิสระที่ไม่ขึ้นตรงต่อหน่วยงานองค์กรหรือบริษัทใดๆนะครับ ต้องจัดตารางเวลาในการทำงานของตนเอง การรับเงินก็รับจากนายจ้าง ซึ่งก็แล้วแต่จะตกลงกัน ครับ ฟรีแลนซ์นะครับรับจ้างอิสระก็จะคล้ายๆกับการทำมีงานประจำก็คือทาง ข้าราชการพี่เลี้ยงเนี่ยก็ต้องไปหาตำแหน่งงานตลาดงานมาแล้วก็มาแจ้งให้กับครัวเรือนยากจนที่ประสงค์จะทำงานนะครับ ส่วนอันสุดท้ายอันที่สี่นะครับ ก็คือการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ ทำการเกษตร ครับ อาชีพนี้นะครับ การส่งเสริมตรงนี้ภาคเอกชนเนี่ย จะมีส่วนสำคัญ ในการส่งเสริม เพราะว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการดำเนินธุรกิจอยู่แล้วนะครับ ส่วนการประกอบอาชีพด้านการเกษตรเนี่ยซึ่งเป็นอาชีพที่ครัวเรือนยากจนส่วนใหญ่ให้ความสนใจมากที่สุดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขามีพื้นฐานความรู้ด้านการเกษตรเนี่ยแล้วก็มีปัจจัยการผลิตบางส่วนนะครับอยู่ในครัวเรือนของเขาอยู่แล้วนะครับหน่วยงานที่มีบทบาทเป็นอย่างยิ่งนะครับในการ ส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านการเกษตรก็คือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การส่งเสริมการมีงานทำการส่งเสริมการมีงานทำให้กับผู้เข้าร่วมโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องอยู่หลายฝ่ายนะครับซึ่งมีความสำคัญกันซึ่งผมจะสรุปออกมาทางทางทีมผู้วิจัยก็ได้สรุปมาเป็นแผนภาพนะครับซึ่งจะเห็นว่าข้าราชการคู่เสี่ยวหนึ่งคนก็จะดูแลครัวเรือนยากจนจำนวนสองครัวเรือน นะครับ เมื่อมีปัญหาอะไรก็จะส่งผ่านคู่เสี่ยวมาไปที่จังหวัดไปที่หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน ครับปัญหาที่ผู้เข้าร่วมโครงการประสบเนี่ยมันมีอยู่หลายประเภทนะครับมีระดับความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไป มีบางส่วนบางครัวเรือนนะครับจากการที่ได้ลงไปสัมผัสพบว่าเขาเนี่ยด้อยโอกาสในแทบจะทุกด้านคือทั้งยากจนขาดรายได้มีปัญหาสุขภาพนะขาดความรู้ขาดความคิดริเริ่มที่จะนำพาตัวเองและครอบครัวเนี่ยให้หลุดพ้นจากวัฏจักรของความยากจน เขาต้องการผู้ที่นะครับมีความเข้าใจสภาพปัญหาของเขาเนี่ยมาให้คำแนะนำมาคอยชี้แนะ ช่วยเหลือนะครับนำทางเขาเนี่ยเพื่อให้พ้นจากความยากจน ครับ แล้วการส่งเสริมการมีงานทำให้แก่ครัวเรือนยากจนในแต่ละครัวเรือนเนี่ยเราจะต้องพิจารณา นอกจากความต้องการของเขาเราก็ต้องดูสภาพพื้นที่ความรู้ความสามารถและสุขภาพอนามัยของผู้เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับว่ามีความพร้อมความสามารถที่จะประกอบอาชีพเนี่ย ประเภทไหนได้บ้างหรือทำได้เพียงใด จะเห็นว่าพี่เลี้ยงนะครับข้าราชการคู่เสี่ยว มีส่วนสำคัญมากมีบทบาทอย่างมากนะครับในการที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาความยากจนประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนในภาคเอกชนนะครับจากจากการศึกษาวิจัยของเราพบว่ายังเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่ง ในภาคเอกชนเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถที่จะมีบทบาทได้ดังนี้นะครับคือหนึ่งการส่งเสริมด้านการผลิตผลิตภัณฑ์นะครับหรือผลิตสินค้า สอง การส่งเสริมด้านการตลาด และสาม การส่งเสริมด้านการจ้างงาน นะครับซึ่งถ้าภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมมือหรือช่วยเหลือโครงการก็จะทำให้โครงการเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องข้อเสนอแนะนะครับข้อเสนอแนะ อย่างที่หนึ่งนะครับข้อแรกเลยก็ผู้วิจัยทางทีมงานวิจัยเห็นว่าควรที่จะขยายโครงการไปยังจังหวัดอื่นๆนะครับ จากการศึกษาเนี่ยเราพบว่าโครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่นเนี่ยมีแนวคิดที่ดีนะครับมีการนำเอาวิถีวัฒนธรรมพื้นบ้านท้องถิ่นมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานและสามารถที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยได้ในระดับหนึ่ง นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับเมื่อมีครัวเรือนยากจนเข้ามาในโครงการเนี่ยสิ่งที่จะได้แน่ๆเนี่ยเขาก็คือให้ถุงยางชีพเนี่ยก่อน นะครับถุงยางชีพไม่ว่าจะเป็นที่สงเคราะห์ได้หรือว่าที่ต้องพัฒนาได้นะครับไอ้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะได้ถุงยางชีพหมดจากนั้นนะครับเขาก็จะตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ควรจะได้รับเช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยคนชราเบี้ยคนพิการเป็นต้นนะครับดูว่าคุณได้สิทธิพวกนี้ครบหรือยังถ้ายังไม่ได้ข้าราชการผู้เสียก็จะพาไปดำเนินการให้นะครับนอกจากนี้นะครับ ก็จะช่วยเหลือในด้านอื่นๆอีกเช่นด้านรายได้และอาชีพด้านการศึกษาด้านสุขภาพและที่อยู่อาศัย อย่างเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับจากที่พวกผมลงไปไปไปทำการสัมภาษณ์เชิงลึกเนี่ย ในจำนวนสิบหกคนเนี่ย เห็นว่ามีมีการช่วยเหลือในเรื่องที่อยู่อาศัยถึงสามครัวเรือนนะครับ มีครัวเรือนหนึ่งเนี่ยก็สร้างบ้านให้ หนึ่งหลังอีกครัวเรือนหนึ่งเนี่ยสถานทูต จีนนะครับก็มาช่วยซ่อมแซมบ้านให้แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยกำลังหาเงินได้เงินมาแล้วกำลังหาช่างกำลังจะ ต่อเติมบ้านให้อีกเช่นกันนี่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 คือสิ่งที่ผู้เข้าร่วมโครงการเขาได้รับนะครับ ซึ่งถ้าหากโครงการนี้ขยายไปยังจังหวัดอื่นๆนะครับก็จะได้ และได้รับการสนับสนุนในเรื่องงบประมาณเนี่ยจะทำให้ครัวเรือนยากจนซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย ได้รับประโยชน์และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดยการกำหนดเป็นนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้ทุกภาคส่วนนำไปปฏิบัติให้ได้ผล ซึ่งจะส่งผลโดยรวมต่อความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไป สอง โครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนคนขอนแก่นเนี่ย ต้องส่งเสริมให้เป็นวาระของจังหวัดที่ให้ทุกภาคส่วนนะครับจะต้องตระหนักและก็มีส่วนร่วม จากการศึกษาเนี่ยเราพบว่าผู้เข้าร่วมโครงการ บางครัวเรือนนะครับยังไม่ทราบวัตถุประสงค์แล้วก็ ความเป็นมาเป็นไปของโครงการนะครับก็ยังมีแล้วในวันที่เราทำการโฟกัสกลุ่ม ก็พบว่ามีข้าราชการเพียงส่วนน้อยนะครับที่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์อุดมการณ์ของโครงการอย่างแท้จริง ส่วนใหญ่เนี่ยทราบว่ามีโครงการ แต่ก็ไม่ทราบว่าวัตถุประสงค์หลักๆ อุดมการณ์ของมันจริงๆเนี่ยคืออะไร และมีบางส่วนนะครับที่ย้ายมาใหม่ ไม่ทราบเลยว่าว่ามีโครงการนี้อยู่นะครับ จังหวัดจะต้องประชาสัมพันธ์นะครับโครงการนี้ แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับทุกหน่วยงานนะครับ ว่าจะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไข อาจจะขอความร่วมมือนะครับ ว่าทุกหน่วยงานเนี่ยถ้าคุณมีโครงการมีกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับ ที่จะทำในจังหวัด ให้พิจารณากลุ่มเป้าหมายครัวเรือนยากจนเนี่ยให้มาเป็นกลุ่มเป้าหมาย ในการที่จะดำเนินกิจกรรมหรือโครงการเป็นอันดับแรกก่อน นะครับ ส่วนข้อเสนอลำดับที่สามนะครับ ก็คืออยากให้มีการประเมินผลการผลการดำเนินงานจากหน่วยงานภายนอก เช่น มหาวิทยาลัยในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะได้ประเมินโครงการว่าสามารถดำเนินการได้ตามบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะครับ บรรลุเป้าหมายหรือไม่ และมีประสิทธิภาพเพียงใด ส่วนข้อสี่นะครับ ต้องให้โครงการมีความต่อเนื่องไม่หยุดชะงัก แม้ว่าจะเปลี่ยนตัวผู้บริหารมาเป็นคนใหม่นะครับ ดังที่ได้กล่าวมาตั้งแต่แรกๆนะครับว่าว่า ความจนเนี่ยมันไม่มีวันหมดไปจากโลกนะครับ ผู้ที่เรามาเข้าโครงการเนี่ยเราช่วยเหลือเขา จนเขาหายยากจนแล้ววันหนึ่งนะครับเขาก็อาจจะกลับมายากจนได้อีก หรือแม้แต่คนที่ไม่เคยยากจนมาก่อนนะครับ สักวันหนึ่งอาจจะกลับกลายไปเป็นคนยากจนได้นะเป็นครัวเรือนยากจนได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาโลกแตกคือมันจะอยู่มีอยู่ตลอดไปนะครับตลอดเวลา เพราะฉะนั้นโครงการเนี่ย จะต้องต่อเนื่องนะครับไม่หยุดชะงักเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืนนะครับ ส่วนข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งต่อไปนะครับ โครงการคู่เสี่ยวเกี่ยวก้อยแก้จนเนี่ย มันมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือครัวเรือนทั้งหมดในห้าด้านนะครับ คือ ด้านสวัสดิการแห่งรัฐ ด้านรายได้และอาชีพ การศึกษาสุขภาพและที่อยู่อาศัย แต่ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ เรามุ่งที่จะศึกษาเฉพาะด้านรายได้และอาชีพเท่านั้น ในการศึกษาครั้งต่อไปเนี่ยก็ควรที่จะมีการศึกษาในประเด็นอื่นๆ เพิ่มเติมอีกด้วย นะครับ ผมก็อยากอยากอยากจะอยากจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ คือคือเป็นตัวอย่างที่ที่ที่ทำให้ผมผมรักโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ครั้งแรกที่ผมลงพื้นที่ไปผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับโครงการนี้มากนี่นี่คือในความคิดส่วนตัวนะครับ แต่หลังจากที่ผมไปไปเจอเคสนี้นะครับ ก็คือคุณพ่อทองจันทร์ ผู้เสี่ยวแห่งอำเภอเปือยน้อยนะครับ คุณพ่อเนี่ยอยู่กับครอบครัวทั้งหมดสี่คนนะครับ มีคุณพ่อทองจันทร์แล้วก็มีลูกสาวแล้วก็มีหลานเล็กๆอีกสองคนนะครับหนึ่งขวบกับสามขวบ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยคุณพ่อไม่มีรายได้อะไรเลย ก็มีเพียงแค่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเบี้ยคนชรา นะครับ หลังจากเข้าร่วมโครงการเนี่ยทางโครงการก็เอาไข่จิ้งหรีดมาให้นะกะละมังหนึ่งใบ นะครับ แล้วก็มีไข่จิ้งหรีดหนึ่งขันนะคุณพ่อก็ได้มามามาหัดเพาะจิ้งหรีด ส่วนจนจนตอนหลังเนี่ยขยายมาทำเป็นโรงเรือนนะครับ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่รู้ ผมถามว่าคุณพ่อศึกษาการเรียนเลี้ยงจิ้งหรีดมาจากไหน คุณพ่อบอกว่าจาก YouTube ก็สงสัยว่าใช้เป็นเลยครับ บอกว่าใช้ไม่เป็นแต่ให้ลูกสาวให้หลานนะครับ เปิดให้แล้วก็ศึกษา นะครับ นี่คือลักษณะของคนที่จะประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ คือมีความใฝ่รู้มีความตั้งใจนะครับ ประกอบกับที่พี่เลี้ยงของที่นี่นะครับ มีความใส่ใจมากจากการสอบถามบอกว่าข้าราชการพี่เลี้ยงเนี่ยมาติดตามงานอย่างสม่ำเสมอมาให้คำแนะนำ มาให้กำลังใจอยู่อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเห็นไหมครับองค์พอองค์ประกอบมันครบคือพี่เลี้ยง ตั้งใจ ครัวเรือนยากจนก็มีความตั้งใจที่จะหลุดพ้นจากความยากจน มันก็ประสบความสำเร็จ เพราะคุณพ่อก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาประมาณเดือนละ สี่พัน บาท เพราะว่ามีเลี้ยงจิ้งหรีด สามพัน แล้วก็จะเลี้ยงกบอยู่ที่หลังบ้านอีก ขายได้ประมาณ หนึ่งพัน เงิน สามพัน สี่พัน บาทใน สำหรับเราใช่ไหมมันอาจจะดูเหมือนกับว่ามันมันไม่มากมาย แต่ใน ครัวเรือนที่เขายากจนนะครับ เงินแค่ สามพัน สี่พัน บาทเนี่ยมันก็สามารถจะเลี้ยงชีวิตคนทั้งครอบครัวเนี่ยสี่คนห้าคนเนี่ยให้อยู่ได้อย่างมีความสุข นะครับ ก็คงขอจบเพียงแค่นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ